คุณเคยตั้งคำถามกับตัวเองไหม อะไรทำให้คุณทำความดี อะไรทำให้คุณกล้าทำความดี อะไรทำให้เธอกล้า อะไรทำให้เขาไม่กล้า ทั้งๆที่เขาปกติดี
พี่คะลืมของ
แต่เธอ พิเศษ
ขอบใจนะ
และตอนนี้ เขากล้า
ครับ สวัสดีครับ พวกเราทีมหลาวทองนะครับ ก่อนอื่นเราขอแจ้งความหมายของชื่อทีมก่อนนะครับ <laughs> หลาวเนี่ยมาจากสิ่งของครับ สิ่งที่พุ่งไปที่เป้าหมายของพวกเราครับ ทองหมายถึงคุณค่าครับ คุณค่าของเป้าหมายของเราครับผม
ครับผมก็จากที่เราได้รวมตัวกัน ก็จริงๆแล้วทีมเรารวมตัวกันช่วงแค่อาทิตย์สุดท้ายก่อนการส่งงานนะครับ ก็จริงๆก็ตอนแรกก็คิดว่าจะไม่ส่งกันแล้ว เพราะว่าด้วยระยะเวลาที่มันสั้นเรารู้สึกว่าเราก็ไม่อยากทำให้มันแบบออกมาไม่ไม่ดีเท่าไหร่ แต่สุดท้ายก็เพื่อนก็เป็นคนตัดสินใจว่าเออทำเถอะอย่างน้อยก็เราก็ได้ทำความดีร่วมกับโครงการนี้นะครับ ก็ส่วนเรื่องของแนวคิดของเราก็จริงๆกลุ่มเราตีความเรื่องของการทำความดีว่าคือการที่การทำความดีเนี่ยคือทำได้กับทุกคนทุกทุกเพศทุกวัยหรือทุกสถานะ คือไม่ว่าเราจะจะเจ็บป่วยหรือว่าจากในเรื่องเนี่ยครับคือกายภาพเขาจะไม่ปกติเหมือนกับคนทั่วไปกับคนที่ปกติเนี่ยเราก็ตีความเห็นถึงสองอย่างก็คือ เรียกว่าจริงๆมันมองว่าเป็นเรื่องของการทำความดีคือไม่จำกัดไม่มีข้อจำกัดดีกว่า แล้วก็ส่วนความกล้าเนี่ยจริงๆแล้วเราเลือกจะเล่าผ่านสองตัวละครก็คือตัวละครของเด็กหญิงที่เรียกว่ามีความกล้าโดยที่เขาคิดว่าเรื่องของการทำความดีเป็นการทำที่เป็นสิ่งที่ต้องทำอยู่แล้วครับไม่ได้มองว่ามันต้องคิดอะไรมากคือแค่เราทำมันก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามากับตัวละครของอ่าตัวช่างภาพที่เขาคิดว่าควรจะทำหรือเปล่า แต่ว่าสุดท้ายเขาก็ได้แค่คิดครับแต่ไม่ได้ทำซึ่งสุดท้ายเราก็เหมือนสรุปได้ว่าแบบจริงๆแล้วการกล้าทำความดีสักอย่างเนี่ยอาจจะมีปัจจัยมาจากคนสักคนที่เขาเริ่มเริ่มที่จะทำความดีกับเราก่อน ซึ่งจริงๆว่าถ้าทุกคนคิดที่จะทำความดีตั้งแต่แรก โดยที่ไม่ต้องรอให้ใครเริ่มทำในความดีกับเราเนี่ยมันก็จะยิ่งทำให้สังคมมันน่าอยู่ แล้วก็คิดว่าจะมีแต่คนทำความดีทุกคนนะครับผมขอบคุณครับ
จบไปแล้วนะครับสำหรับทีมหลาวทองทีมที่สองของเราในวันนี้นะครับ
ก็ความดีของทีมนี้ก็ไม่มีข้อจำกัดนะคะก็ ไม่ไม่เกี่ยวกับว่าคนที่ทำความดีจะต้องหน้าตาดีใช่ไหมคะแต่ก็ถ้าคนถ้าคนเราแบบมีจิตใจที่จะทำความดีจริงๆก็ถือว่าได้ทำความดีแล้วนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราลองมาฟังความคิดเห็นจาก commentator ท่านแรกเลยค่ะขอเชิญพี่สิงห์ค่ะ
อ๋อกำลังจะขอคนแรกพอดีครับ เพราะว่าจะไปฉี่นะครับ เออไม่ไม่ไม่มีเวลาเข้าห้องน้ำนะฮะโอเคครับ <laughs> เออชอบมากครับชอบมาก แล้วก็ขอชมตอนช็อตนั้นเลยที่ เออคุณเลื่อนรูปไปเรื่อยๆ แล้วคุณถอยกลับมาดูรูปเดิมอีกครั้ง นั่นเป็นการเล่าเรื่องที่แบบง่ายมาก simple มาก แต่ว่าเข้าใจทันทีว่ามันมีอะไรบางอย่างอยู่ในรูปนั้น แล้วก็แบบไม่ไม่ใช่ทุกคนที่จะคิดการเล่าเรื่องแบบนี้ได้นะครับผมแล้วก็มุมกล้องสวยงามนะฮะเอ่อประเด็นในในเวลาที่ได้มาใน สาม นาทีคุณใช้ประเด็นที่เหมาะกับเรื่องมาก เพราะมันเป็นเรื่องที่เล่าได้เร็วเล่าได้ง่าย แล้วก็ เอ่อรู้สึกจริงมากๆนะครับผมและใช้ตัวละครไม่เยอะ เอ่อสิ่งที่ผมรู้สึกว่าปรับปรุงได้นะครับก็คือจังหวะของการตัดต่อมันกระชับได้มากกว่านี้เยอะ เพราะว่ามีหลาย cut ที่พวกเราจริงๆเล่าตรงนี้ไปแล้วก็กลับมา cut เดิมอีกครั้งหนึ่งอาจจะเป็นเพราะต้องการขยายเวลาให้มันเต็มเพลงหรือเปล่า <laughs> ก็ไม่แน่ใจนะครับผมแต่ว่า เอ่อโดยรวมผมผมชอบมากๆครับผมแล้วคิดว่าทำงานออกมาได้ดีเยี่ยมมากครับตบมือให้ครับผม ผมไปฉี่แล้วนะครับ
ต่อไปขอเชิญพี่ปิงครับผม
โอเค อย่าหาว่าผมลำเอียงแล้วกันนะครับ ถือว่า ไอ้ผู้กำกับมันเคยเล่นฮอร์โมนผมมานะฮะผมไม่เกี่ยวอะไรกับมันนะครับ อ่าผมชอบเรื่องนี้ค่อนข้างมากครับด้วยด้วยภาษาภาพยนตร์หลาย ๆ อย่าง คือคือในการเล่าเรื่องมันมันมีคือเรื่องเทคนิคกล้องอะครับหลาย ๆ คนอาจจะไม่รู้นึกว่าแค่ภาพแค่ภาพใกล้อะไรเงี้ยฮะมันจริง ๆ มันมีความต่างในความรู้สึกทั้งหมดเลย ซึ่งผมรู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นแทบจะไม่กี่เรื่องในผลงานที่ส่งประกวดที่ใช้ภาษาภาพในการเล่าเรื่องช็อตหนึ่งที่ผมชอบมากที่สุดคือช็อตที่เขากำลังถ่ายรูปอยู่ครับแล้วข้างหลังมันเบลอๆแล้วก็มีน้องคนนี้ขี่จักรยานมาแล้วก็ล้มแบบเบลอๆอยู่ข้างหลังอะที่เราไม่ทันโฟกัสนะฮะ แล้วแล้วพอคนคนนี้เห็นปุ๊บกล้องมันก็ไปโฟกัสที่น้องคนนั้นเนี่ยฮะโฟกัสภาษาอังกฤษมันก็คือเน้นอยู่แล้วครับธรรมชาติของการใช้โฟกัสมันก็เหมือนกับที่ตาเราเห็นนะครับเวลาเรามองสิ่งที่เราอยากจะเห็นปุ๊บเราจะโฟกัสสิ่งนั้น ผมรู้สึกว่าว่าช็อตนี้เป็นช็อตที่บอกความหมายของของเรื่องนี้ได้ดีมากคือจริงๆจริงๆความดีอะครับมันมันมีมันมีเรื่องเกิดขึ้นเต็มเต็มเต็มเลยฮะรอบตัวเราแต่สายตาเราโฟกัสมันอยู่หรือเปล่าเราอาจจะไม่เห็นมันก็ได้บางทีถ้าเราโฟกัสในงานที่เราทำอยู่โดยที่เราไม่ได้มองเลยเราอาจจะไม่เห็นเลยว่าน้องคนนั้นจักรยานล้มอะ แต่เนี่ยเรากำลังเล่าว่า มันมีเด็กคนหนึ่งนะที่ล้มอยู่ในสายตาเรา แต่เราเห็นเขาไหม เรามองเขาไหม แล้วเมื่อเราเห็นเขาเราตัดสินใจยังไง ผมรู้สึกว่าเนี่ยคือการใช้ภาษาภาพในการเล่าเรื่อง แล้วเรื่องนี้ก็ทำมันอย่างสม่ำเสมอจนกระทั่งจนจบเรื่อง เช่นเดียวกันกับการเลือกรูปที่สิงห์บอก จนกระทั่งถึงตอนท้ายการตัดสินใจส่งรูปควรจะเน้นอะไร ควรจะเห็นอะไรเราได้เห็นทุกอย่าง เช่นการที่จะต้องเน้นว่าเด็กผู้หญิงคนนั้นขาไม่ดี กล้องก็ไปจับที่ขาให้เราเห็นว่ามันไม่ดี หรือแม้กระทั่งขณะที่เขาเดินอยู่อะฮะกล้องมันก็เคลื่อนไหวไปตามน้องที่เขาเดินให้เห็นว่ามันแบบมันสั่นมันไม่มันคงทุกอย่างมัน support กับกับกับเรื่องทั้งหมด เราเลยรู้สึกว่าอันเนี้ยผ่านวิธีคิด ผ่านการคิดของผู้กำกับมาผ่านการดีไซน์มาเพื่อเล่าเรื่อง เราเลยค่อนข้างชอบ แต่ว่าถ้าในจุดที่ติดก็จะเป็นเรื่องเนี่ยการทำงาน production เนี่ยแหละว่าเรื่องเสียงที่บันทึกเสียงก็ยังไม่ได้ดีมากในเสียงบรรยายอะฮะซึ่งจริงๆมันเป็นสิ่งสำคัญมากเลยนะ ในการที่เรากำลังจะเล่าไอเดียของผู้ชายคนนี้ว่าเขาคิดอะไรอยู่อะครับแต่เสียงมันดันจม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 ลงไปอะนึกภาพว่าถ้าเราไม่ได้ดูในลำโพงระบบเสียงแบบนี้เราจะได้ยินมันไหมถ้าไม่ได้ยินปุ๊บ message ที่เราอยากจะสื่อสารก็ไม่ออกเนี่ยคือสิ่งที่เราต้องแก้ไขนะครับแต่ก็โดยรวมแล้วถือว่าเป็นงานที่เรียกว่าตั้งใจแล้วก็ผ่านกระบวนการคิดที่ดี แล้วก็ชื่นชมครับ
ค่ะต่อไปขอเชิญพี่ปลื้มค่ะ
แหมพี่แย่งชมไปหมดแล้ว <laughs> บอกตรงๆครับ งานชิ้นนี้นะฮะ ดูแล้วขนลุก ขนลุกนะฮะ ดูแล้วขนลุก ภาษาภาพสื่อออกมาได้ แทบจะสมบูรณ์แบบ ภาษาภาพเอา basic นะครับ M S L S C U พวกคุณใช้แค่ basic สามอย่างเนี่ยครับ แต่สื่อออกมาได้สมบูรณ์แบบ ผมชื่นชมจุดนี้ในการใช้ภาษาภาพของพวกคุณ มันทำให้ผมดูแล้วรู้สึกว่าเพลงคลอเบาๆ announcer ไม่เยอะมาก แต่ภาษาภาพเป็นคำพูดที่ไม่ต้องพูด แต่ออกมาชัดเจน เหมือนที่เมื่อกี้พี่อิงบอกเลยว่า มันออกอะพี่ ตอนเด็กล้มอะผมดูแบบโอ้ยนี่เด็กมหาลัยเหรอวะ เฮ้ย นี่เขาเขาตัดต่อกันกันเจ๋งมากเลยนะ ผมรู้สึกว่างานชิ้นนี้เป็นงานที่เล่าเรื่องได้ค่อนข้างจะดีมากๆ สมบูรณ์มากๆ ผมไม่มีอะไรจะติเลยนะในเรื่องการการเล่าเรื่อง จะมีติก็แค่ในส่วนของเสียง ทั้งๆที่ announcer คนพากย์อะดีนะฮะ announcer คนพากย์นี่ผมชอบนะเสียง announcer เนี่ย ทั้งๆที่จริงๆนะ งานประเภทเนี้ยจะหาเสียง announcer ที่เหมาะสมไม่โอเวอร์เกินไปเนี่ยค่อนข้างจะต้อง casting กันนิดนึง ต้องค่อนข้างหาแต่เสียง announcer คนพากย์ดี แต่ติดตรงมันจมเวลาเสียงออกมาปุ๊บ มาละเสียงขัดเสียงขัด มันเลยกลายเป็นมันมาบดบัง mood ที่เรากำลังอินกับมันอยู่กับแบบเพลงเบาๆเปียโนเบาๆคลอกับภาษาภาพที่กำลังจะสื่อมันเลยแบบ ติดแค่นั้นเอง ภาษาภาพอย่างอื่นคุณนำเสนอออกมาได้ดีเยี่ยมมากนะฮะ สุดท้ายครับผมอยากจะบอกครับว่า งานประเภทนี้ผมเรียกมันว่างานเท่ ซึ่งงานเท่เนี่ยทำยากครับ แต่คุณทำมันได้ครับ ทีมหลาวทองเยี่ยมมากครับ
อ่ะปื้มครับ
ต้องเชิญพี่สิงห์กับพี่ปลื้มก่อนนะครับตอนนี้ สุดท้ายครับขอเชิญอาจารย์สรันครับผม
โอเคนะครับ สำหรับทีมหลาวทองนี่ผมขออนุญาตพูดในฐานะของ คงไม่ใช่ production นะครับเพราะว่าพี่ๆสามคนนะครับทั้งพี่สิงห์ทั้ง พี่ปิงแล้วก็พี่ปลื้มนะครับผมพูดในมุม production แล้วแต่ว่า ผมต้องยอมรับว่าผมดูคลิปนี้นะครับไม่ต่ำกว่าสามรอบ นะครับคือก่อนที่จะมาอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็มาดูในห้องวันนี้เอง อีกรอบหนึ่งนะครับผมผมรู้สึกอันนึงนะครับในฐานะที่ไม่ได้เป็นคนทางด้าน production เนี่ยนะครับผมไม่มีความสามารถในการทำคลิปวิดีโอใดๆเลยนะครับแต่ว่ามองในฐานะของของผู้ชมนะครับผมเชื่อว่าในห้อง ผู้ชมในวันนี้คงคิดเหมือนกันนะครับคือคือเวลาเราดูคลิปนี้แล้วเราเห็นความสุขครับ จริงๆเมื่อกี้ที่ทางพิธีกรบอกมาคือคนทำดีอาจจะไม่ต้องสวยแต่จริงๆแล้วผมผมกลับมองว่า รอยยิ้มของน้องผู้หญิง เมื่อสักครู่นี้เนี่ยคือมันเป็นรอยยิ้มที่สวยมากนะครับแม้กระทั่งตัวน้องผู้ชายเองที่เป็นนักแสดงเองเนี่ยนะครับแล้วก็มาอยู่ในทีมนี้ด้วยผมว่าเป็นรอยยิ้มที่ที่หล่อมากนะครับคือมันมันเท่มันเท่ในมุมมองหนึ่งคือคือเราเข้าใจตรงกันมันอาจจะเป็นเหมือนที่พี่ทาง production พูดก็ได้ก็คือมีมีวิธีการเล่าเรื่องด้วยภาพนะครับเพราะว่าตอนที่ เด็กขี่จักรยานแล้วล้มลงไปเนี่ยนะครับจริงๆสิ่งหนึ่งที่มันเกิดคำถามขึ้นมาในใจโดยที่คลิปไม่ต้องบอกเลยก็คือแล้วใครจะช่วย นะครับเพราะว่าผมก็เห็นว่าคนที่ทำหน้าที่ในการถ่ายเนี่ยก็ก็เหมือนกับคนที่เฝ้าดูนะครับแต่ว่าในใจของคนผู้ชมเนี่ยในห้องนี้ก็อาจจะต้องว่าใครเป็นคนช่วยแล้วแล้วสิ่งที่เรา นึกไม่ถึงก็คือว่าน้องที่วิ่ง มาช่วยเนี่ยก็กลายเป็นคนที่อาจจะเรียกว่าร่างกายอาจจะไม่ได้พร้อมนะซึ่งจริงๆมันก็อาจจะสะท้อน ถึงชีวิตจริงในสังคม นะครับเพราะว่าเวลาที่เราเกิดปัญหาอะไรก็ตามนะครับในสังคม นะครับเราเห็นว่าคนที่เข้ามาช่วย นะครับหรือแม้กระทั่งเราเจอปัญหาเนี่ยคนที่เข้ามาช่วยเราเนี่ยอาจจะไม่ใช่คนที่แข็งแรงที่สุด ไม่ใช่คนที่มีร่างกายพร้อมที่จะช่วยเรามากที่สุดแต่เป็นคนที่มีใจ ใจจะให้อะถึงแม้ว่าไม่พร้อมนะครับแล้วมันเลยทำให้ผมผมตีความคลิปนี้เวลาที่ดูแล้วเนี่ยนะครับคือคือเหตุผลที่ดูเนี่ยไม่ไม่ใช่ไม่เข้าใจนะแต่แต่นึกไม่ถึงว่าคลิปเนี่ยมันจะสามารถที่จะสื่อสารเข้ามาในใจได้แล้วแล้วยอมรับครับว่าเป็นคลิปที่ที่ดูแล้วมีความสุขแล้วก็เห็นความสุขจากการทำความดีที่มันมันเป็นมุมมองที่เรียบง่ายแล้วผมเข้าใจว่าตัวน้องผู้ชายเองที่เป็นตัวแทนของคนที่เฝ้าสังเกตเรื่องของการทำความดีเนี่ยนะครับก็ก็ปิดด้วย ด้วยความจริงอันหนึ่งก็คือว่าสุดท้ายก็คงอยากจะพูดถึงคำว่าขอบคุณนะที่เขาอุตส่าห์เก็บอุปกรณ์เหล่านี้มาให้ผมเข้าใจว่าเป็นเป็นเรื่องที่ ที่ทำให้เรามีความสุขจากการดูคลิปสั้นๆนี้ได้ต้องต้องขอบคุณมากจริงๆครับที่ทำสิ่งดีๆเหล่านี้ออกมาให้ขอบคุณครับ